เมนูแกงอ่อมปลาดุก เมนูง่ายๆครับ ตามไปดูกัน
วัตถุดิบของเรานะครับมีปลาดุกครับอันนี้เป็นผักครับเนี่ยมีบวบตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมแล้วก็ยอดผักใส่ครับเขาบอก มีกระเทียม หอมพริกแห้งพริกแดงครับนี่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องทำกันครับผม ล้างปลาดุกครับน้ำที่เราแช่เกลือไว้ครับประหยัดเกลือ เดี๋ยวมาใส่ครับ ล้างบวบ ยางออกไปครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องไว้แล้วครับเนี่ยเราใส่โคกแล้วก็ตำครับ เครื่องของเราจะมีตะไคร้กระเทียมหอมแดงพริกแห้งแล้วก็ข่าครับใส่ลงลงไปเดี๋ยวตำให้ละเอียดครับผม ระหว่างนี้ขอตัวไปตำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมเกลือลงไปด้วยครับระหว่างตำนี่ครับใส่ประมาณครึ่งช้อนครับ แค่นี้พอครับระหว่างนี้ขอตัวไปตำก่อนครับ อืมกระเด็นกระดอน หลังจากที่ตำมาได้สักระยะหนึ่งครับตอนนี้เครื่องของเรา ละเอียดแล้วครับโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันครับผม โอเคครับเปิดไฟตั้งเตากระทะครับ โอเคต่อไป นำเครื่องของเราลงไปผัดครับ นี่ครับนำเครื่องผัดออกจากสากให้หมดครับ ผัดลงไปผัดลงไปโอเค แล้วก็ตักที่เราตำนะครับ ลงไปผัดครับให้หอมๆกันเด้อ ผัดให้มันหอมๆ ขั้นตอนนี้ครับ สำคัญครับเครื่องต้องหอมครับ ไม่งั้นจะไม่ดับกลิ่นคาวของปลาครับ ผัดให้มันหอมๆครับ โอเค จากนั้นผัดเครื่องของเราครับผัดหอมๆเด้อ ผัดให้มันหอมๆไปก่อนครับ ผัดเครื่องให้สุกหอมๆครับระหว่างนี้ ช่วงนี้ก็ผัดไปก่อนครับลมแรงมากเลยครับวันนี้ จากนั้นไปหาน้ำมาครับ แต่เครื่องเราเริ่มหอมแล้วครับจะต้องเติมน้ำลงไป ตอนนี้เครื่องที่เราผัดมันเริ่มหอมส่งกลิ่นหอมแล้วครับ น้ำก็ลงรส น่าจะโอเคแล้วครับ จากนี้เราจะเติมน้ำลงไปครับเดี๋ยวน้ำล้างโคกครับน้ำล้างโคกที่เราจะเตรียมไว้ครับ ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตรครับ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ โอเคเครื่องหอมพอดีแล้วครับเอาไปน้ำลงไปครับ นี่ น้ำลงไปแล้วครับ เหมือนน้ำจะน้อยครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำปลาของเราที่เตรียมไว้ครับลงไปครับ ตอนที่นำปลาลงไปครับอย่าไปคนมันนะครับอ่าไม่ต้องคน เอาลงปลาลงไปเฉยครับไม่ต้องคนนะครับ อย่าไปคนครับเดี๋ยวมันจะเข้า ใส่ลงไป เนี่ย โอเคไม่ต้องคนนะครับจากนั้น จากนั้นครับขั้นตอนต่อไปครับ ผมจะปรุงด้วยน้ำปลาร้าไปก่อนนะครับ น้ำปลาร้าใส่ลงไปครับ ประมาณหนึ่งทัพพีครับ ตามด้วย ผงนัวเดี๋ยวหาผงนัวแป๊บนึงครับ นี่ครับใส่ผงนัวลงไปครับ ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ <coughs> ล้างสักหน่อยครับ นี่มันติดทัพพีแล้วครับ โอเคประมาณนี้ก่อนครับ จากนั้นครับนำฝาหม้อมาปิดไว้ ให้ปลาสุกก่อนนะครับ รอปลาสุกครับฝาหม้อปิดไว้ครับเดี๋ยวปลาสุกเราจะกลับมาดูอีกทีนึงครับผม เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะนำบวบเนี่ยครับที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ครับใส่ไว้ไปในหม้อต้มครับ ยังไม่ต้องคนอะไรนะครับใส่เข้าไป ใส่บวบเข้าไปครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปครับ นี่โอเคครับยังไม่ต้องคนอะไรนะครับใส่เข้าไปก่อน จากนั้นรอให้น้ำเดือดเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกรอบนึงครับ หลังจากที่เรานำปลาลงไป ต้มเพื่อให้สุกกันนะครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะเตรียมผักครับ ใบมะกรูดสักสี่ใบพอครับเดี๋ยวเราจะฉีกเป็นชิ้นนะครับ ฉีกเป็นชิ้น นี่ครับเอาก้านออกไปครับ สี่ใบสี่ฉีกเป็นชิ้นครับสี่กอขึ้นบ้านได้ครับเอาไว้ให้กินได้ด้วยครับถ้าผู้ใดมากินใบมะกรูดจะกินได้ครับฉีกออกไป โอเค ต่อมา นี่ครับ ยอดใบ มะละครับมะละขี้นกหรือว่าผักไส้ครับซอยพอดีคำครับ ซอยลงไปครับนี่ใบนี้จะให้ความขมนะครับออกขมๆ เอาแค่นี้พอครับข้างล่างมันเหี่ยว ใส่ตำหนิพอแล้ว เตรียมไปต่อไปโอ้ผมลืมครับ ลืมว่าเรามี เนี่ยครับ บวบครับบวบ โอ้ลืมใส่บวบตาย จะต้องบวบไปใส่ในหม้อครับแบบนึงครับเอาซอยกันลืมใส่บวบ โอ้ตาย ตายตายลืมใส่บวบ ผักเน้นๆแล้วครับวันนี้ ผักเน้นๆ ใส่บวบมาสองอันครับ อืม เกือบเรื่องแล้วครับ บวบนี่มันสุกยากเหมือนกันครับเดี๋ยวเราใส่บวบเข้าไปในหม้อเลยครับ อืมผ่าเครื่องดีกว่าชิ้นใหญ่ไปครับ ผ่าเครื่องจักหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปใส่บวบกันครับ กลับมาที่ผักของเราต่อนะครับ โอ้ยเกือบลืมใส่บวบนะครับเมื่อกี้ มองไม่เห็น จากนั้นเป็นผักชีลาวครับเอารากออกไปครับ เราไม่ใส่รากครับ รากตัดทิ้งไปเลย หั่นชิ้นพอดีคำครับเนี่ย ชิ้นพอดีคำ โอเค เก็บใส่ รวมกันไว้ครับเราจะใส่ครั้งสุดท้ายครับหลังจากที่ ปลาของเราสุกครับต่อไปต้นหอมครับ ต้นหอมต้นหอม ชิ้นไหนใหญ่หั่นครึ่งเลยนะครับ นี่ก็ชิ้นพอดีครับโอเคใส่ชิ้นที่พอดีคำไปหั่นพอดีคำนะครับ ชิ้นพอดีคำ ไม่ต้องหั่นใหญ่ไปครับ หั่นยาวไปก็ไม่ดีสั้นไปก็ไม่ดีครับเอาชิ้นพอดีคำสำหรับเรานะครับความต้องการไม่เท่ากัน กะปริมาณเอาครับโอเคจากนั้นเราเก็บ ไปใส่รวมกันครับ โอเคผักเราจะได้ครบแล้วครับตอนนี้ ต้นหอมผักชีใบมะกรูดผักใส่ครับยอดใบมะระขี้นกครับโอเคครับเดี๋ยวเรารอให้หม้อ ต้มปลาของเราสุกก่อนนะครับ หม้ออ่อมของเราครับระหว่างนี้รอให้หม้อเดือดก่อนครับผม
ตอนนี้ หม้ออ่อมของเราครับเดือดมากแล้วครับเดี๋ยวมาเปิดดูหน่อยครับ โอ้ ครับ โอ้บวบแล้วก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอชิมสักนิดนึงครับรสชาติเป็นไงจะได้ปรุงนิดนึงฮะ ชาติตอนนี้เริ่มนัวแล้วครับ น่าจะพอดี ระหว่างนี้ ต้มให้ปลาเปื่อยไปก่อนครับปลายังไม่เปื่อยครับ โอเคครับผม หลังจาก ผ่านไปสิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูหม้อ แกงอ่อมเราครับ โอ้ตอนนี้น้ำลดลงแล้วครับ ขอดูเนื้อปลาหน่อย คนเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวเปื่อย โอเค ขอชิมก่อนนะครับ อืม ชาตินัวพอดีครับ ต่อไปครับ ใส่ผักลงไปครับนี่ ใส่ผักลงไป ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ แล้วตามด้วย น้ำปลาครับขั้นตอนสุดท้ายครับ หอมหลายครับ โอเคประมาณนี้ครับ อ้อลืมไปครับเลยอีก อีกอย่างนะครับนี่ครับ นี่โอ้เดี๋ยวขอเชือกออกก่อนครับ ข้าวคั่วแล้วครับข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ นี่หอมหอม แกงอ่อมต้องมีข้าวคั่วครับ ประมาณนี้ครับ น้ำข้นแน่นอนครับ เมนูนี้ จากนั้นคนครับคนคนคน คนครับ คนให้เข้ากันครับ คนไปครับ อย่าคนแรงนะครับเดี๋ยวเนื้อปลาเปื่อยครับ โอ้เนื้อปลาแน่นๆนะครับวันนี้ โอ้ ข้าวคั่วนี่จะทำให้น้ำมันข้นขึ้นนะครับ นี่ครับ แกงอ่อมปลาดุกของเราวันนี้ครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับผม เมนูวันนี้ครับแกงอ่อมปลาดุกครับของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผักต้นหอมผักชีแล้วก็ยอดใบมะกรูด มะระขี้นกครับ รสแซ่บมากครับ อาหารอีสานแบบอีสานของเรา นัวๆทั้งนั้นเลยครับ ชิมรสไหนนัวคำนั้นครับ มาทานด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ